มาต่อ โอเคนะครับ เดี๋ยวเปิดกล่องคู่นี้ตื่นเต้นมากเลย HOKA รุ่นใหม่ วันนี้เป็นวันแรกที่สามารถเผยโฉมได้นะครับ ก็เปิดกล่องกันเลยก็แล้วกันนะ แดน HOKA Cielo X วัน นะครับ เพื่อนๆครับ รองเท้า Racing ตัวใหม่จาก HOKA นะครับ โฟมใหม่ทั้งหมด เดี๋ยววันนี้เราแค่แกะกล่องกันดูเฉยๆนะ Cielo X วัน นี่โฟมใหม่ทั้งหมดมีแผ่นคาร์บอนนะครับ เว้าด้านนอกโชว์ให้เห็นคาร์บอนอยู่ด้วย เชือกแบนนะหน้าผ้าเป็นแบบไหน โอ้ จับเนื้อสัมผัสแล้วก็เหมือนผ้าถักเลยนะครับ สัญลักษณ์ HOKA เต็มๆ นี่ Cielo X วัน นะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ โอเค เอาโซหน้าตาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆครับ เดี๋ยวชั่งน้ำหนักนิดนึง เป็นยังไงบ้าง คู่นี้ สิบ ยู เอส นะครับ ชั่งน้ำหนักนิดนึง เป็นยังไงบ้าง สิบ ยู เอส สองร้อยหกสิบเก้า กรัมในขนาด สิบ ยู เอส HOKA Cielo X วัน เดี๋ยวไปใส่วิ่งก่อนแล้วมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ